สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมช่องเกษตรไทภู นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเช่นเดิมนะครับเลี้ยงด้วงครบหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยว จะพามาดูผลผลิตนะครับ สำหรับด้วงชุดนี้ก็จะเป็นด้วงที่ เรียกว่าอะไรขุนนะครับทำการขุนด้วงนะครับครบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ด้วงชุดนี้ก็จะเป็น ชุด ครบหนึ่งเดือนนะครับชุดนี้เป็น ด้วงที่ครบ หนึ่งเดือนพอดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้วง ที่ขุนไว้ หนึ่งอาทิตย์ ด้วงจะได้เยอะไหมตัวจะโตขนาดไหนจะได้สักกี่กิโล เดี๋ยวเรามาจัดการจับชั่งกิโลกันเลยครับ ทำการคว่ำลงเลย นี่ครับ นี่คือด้วงที่ ขุนไว้ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ตัวก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่จะ นำไปจำหน่ายก็ แค่ครบแค่หนึ่งเดือนนี่ก็สามารถจำหน่ายนะครับไม่ต้องให้ใหญ่ขนาดนี้แล้วครับ แค่นี้นี่กำลัง พอกินเลยครับ กำลังอ้วนๆน่ารับประทานเลย เดี๋ยวเรามาทำการ จัดจับชั่งกิโลดูนะครับว่าจะได้สัก ได้ถึงกิโลไหม ครับ มาจับกันเลยครับ มาจับกันเลย ชุดนี้ก็เป็นชุด อายุหนึ่งเดือนนะครับนี่ ด้วงที่เราขุนไว้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับเราเลี้ยงด้วงได้นะครับสามอาทิตย์หรือสามสัปดาห์นะครับเราก็ทำการคัดแยกคัดไซส์นะครับ เพื่อจะทำการขุนด้วง ที่ตัวโตๆนะครับขุนให้มัน ได้ไซส์นะครับได้ขนาดที่ ไล่เรียงกันนะครับคือขนาดเท่าๆกันถ้าเราไม่คัดไซส์นะครับ ก็จะมีด้วงเล็กด้วงใหญ่อาจจะมีการกัดกันตาย นะครับ ตัวโตก็โตตัวเล็กก็เล็กนะครับเราถึงมีการคัดไซส์นะครับ เมื่อคัดไซส์เสร็จก็ นำมาขุนต่ออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับให้มันครบหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อเราจะได้สามารถได้ด้วงตัวโตเท่าๆกันนะครับ แล้วก็สามารถ นำไปจำหน่ายได้เลยนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เริ่มเลี้ยงนะครับ ก็สามารถนำไปขุนต่ออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับเพื่อจะ ทำการ คือทำเป็นพ่อแม่พันธุ์เพื่อเราจะ ได้ขยายต่อนะครับ ถ้ามือใหม่แล้วเราไปจับขายจับ กินเลยก็ไม่มีพ่อแม่พันธุ์ในการเลี้ยงต่อก็ มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเราต้อง ทำพ่อแม่พันธุ์เองนะครับ เพื่อจะลดต้นทุนจากการซื้อพ่อแม่พันธุ์ นะครับฝากไว้สำหรับมือใหม่ที่ ต้องการจะเลี้ยงนะครับ สำหรับการขุนด้วงนะครับ บางคนพบปัญหา นำด้วงมาขุนแล้วด้วงตายนะครับสำหรับชุดนี้ไม่มีตายเลยนะครับ ไม่มีตายเลย ไม่มีการน็อกน็อกอาหารครับ ก็คือเราอย่าไปใส่น้ำเยอะนะครับ ถ้าใส่น้ำเยอะนี่เรียบร้อยนะครับน็อก ต้องใส่น้ำให้คลุกคลิกนะครับให้พอดีพอดีครับ ด้วงเขาจะชอบนะครับชื้นๆแฉะๆนะครับอย่าไปท่วมเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนชั่งกิโลกันเลยนะครับ นี่ครับสำหรับด้วงที่เราขุน นะครับ นี่คือด้วงอายุหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวจะจับชั่งให้ดูนะครับว่า จะได้ถึงกิโลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะได้ถึง กิโลหรือเปล่า มาลุ้นกันเลยครับ <coughs> มาดูใกล้ๆครับ ปึ๊บ เนี่ยได้แปดขีดครับ ครับได้แปดขีดครับเพื่อนๆนะครับ แปดขีดครับแปดขีด นะครับแถวนี้เขาจะขายกันที่โลประมาณสามร้อยนะครับ นี่ลูกค้าประจำของผมก็รอคิวแล้วครับตอนนี้แต่ยังไม่มีด้วงให้นะครับ ชุดนี้ก็จะยัง ผมก็จะยังไม่ขายนะครับก็จะทำพ่อแม่พันธุ์ ทำพ่อแม่พันธุ์ต่อนะครับ ทำพ่อแม่พันธุ์ต่อ ครับด้วง เพื่อนๆบางคนอาจจะว่าเอ้ย ทำไมได้น้อยจังนะครับ เป็นด้วงที่เลี้ยงแค่สี่กะละมังนะครับ ด้วง สี่กะละมังนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะเหลืออีกสองชุดนะครับด้วงสี่กะละมังตัวนี้จะเป็นรุ่นโตนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นกลางนะครับรุ่นเล็กตัวนี้ก็กำลังขุนต่ออยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงสี่กะละมังเอ้ยทำไมได้น้อยจังสี่กะละมังไม่ถึงกิโลนะครับ ยังมีอีกนะครับยังมีอีกเดี๋ยวให้ดูนะครับชุด ชุดที่กำลังขุนต่อนะครับ นี่ ก็จะเป็นรุ่นกลางที่คลิปที่แล้วที่ผมทำการลงคลิปให้ดูนะครับเรื่องการขุนด้วงนะครับ นี่ นี่ก็เป็นรุ่นเล็กครับรุ่นกลางตัวนี้รุ่นใหญ่นะครับ เดี๋ยวพามาดู เด็กๆรุ่นกลางกันว่าจะโตขนาดไหนแล้วขุนไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ เลี้ยงแค่สี่กะละมังนะครับเนี่ย นี่มาดูด้านล่างครับ อันนี้คือรุ่นต่อไปนะครับ นี่ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับสี่กะละมังเลี้ยงแค่สี่กะละมัง ครับตัวนี้ก็แปดขีดแล้วนะครับ ไหนจะรุ่นกลางแล้วรุ่นเล็กอีกนะครับ ครับสำหรับด้วงชุดนี้ครับผมก็จะทำการขุนต่ออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับเพื่อจะ นำเขาไปเข้าฝักเพื่อจะได้ทำพ่อแม่พันธุ์ในการมาผสมต่อนะครับ ก็ในการผสมอาหารนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ผสมเหมือนทุกๆครั้งนะครับ ใครที่ยังไม่ ไม่ทราบหรือไม่เข้าใจก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ต่ออีก ครับหนึ่งอาทิตย์เพื่อจะนำ ด้วงชุดนี้ไปทำพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ ก็นำน้องๆลงไปเลยนะครับขุนต่ออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพื่อจะทำพ่อแม่พันธุ์ ด้วงที่จะทำพ่อแม่พันธุ์ต้องโตเต็มที่นะครับหัวอ้วนๆนะครับเพื่อจะได้ด้วงตัวใหญ่ๆนะครับ ใช้ด้วงหนึ่งเดือน ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับต้อง ให้เขาขุนต่ออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็คลิปนี้ ก็พามาชมนะครับ แล้วก็พามาชั่งกิโลดูนะครับว่าด้วง ที่เราขุนไว้นะครับ จะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่อง เกษตรไทยภูนะครับ เดี๋ยวจะพา ชมคลิปดีๆคลิปการเลี้ยงด้วง และการเกษตรนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ